สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาไปทำแซนด์วิชทูน่าไส้หมูหยองนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มาหั่น แตงกวาดองนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเลยค่ะ หลังจากที่เราหั่น แล้วเราก็เอา ใส่ไว้ในกะละมังที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นต่อมาก็มาหั่นหอมค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หอม หัวแดง จะบอกว่าทำทูน่าแซนด์วิชถ้าใส่หอมหัวแดง นี่อร่อยมากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ หั่นลงไปเลยค่ะ ใส่ในกะละมัง แล้วก็ใส่ทูน่า ทูน่านี่ต้องเทน้ำออกก่อนนะคะ เพราะว่าข้างใน กระป๋องมันจะมีน้ำ เราก็เทน้ำออกให้หมดก่อน เอาแต่เนื้อของทูน่านะคะ ใส่ลงไปค่ะ และหลังจากนั้นเราก็มา เพิ่ม พริกดองหวานค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ถ้าคนชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้ รสชาติตาม ความต้องการของเราค่ะ หลังจากนั้นก็มัสตาร์ดค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มายองเนส สัก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คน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 ให้เข้ากัน ต่อมาเราก็จะมาเตรียมขนมปังที่เราจะทำแซนด์วิชนะคะ เราก็ทามายองเนสไปที่ขนมปัง ทาให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ วางสลัดลงไปค่ะ สลัดเราต้องล้างทำความสะอาด แล้วก็ผึ่งให้มัน แห้งให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ อย่าให้มีน้ำนะคะ เดี๋ยวขนมปังมันจะเปื่อย ค่ะ แต่ที่สำคัญเราต้องล้างนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็วาง ทูน่าลงไปตามชอบค่ะ เราชอบ หนาชอบบางเราก็ใส่ลงไปตามใจชอบของเราเอง แล้วเราก็จะทามายองเนสบนขนมปังอีกแผ่นหนึ่ง ถ้ามันเยอะก็ใส่ วางไว้อีกแผ่นหนึ่งก็ได้นะคะ ค่ะ ทาลงไปค่ะ แล้วก็ทาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ทาให้ทั่วทั้งสองแผ่น แล้วก็วางมะเขือเทศลงไป หลังจากนั้นเราก็เอาประกบกันค่ะ เอาประกบ กันไว้แล้วก็วาง มายองเนส วางหมูหยองลงไปใน ขนมปังอีกแผ่นหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบแบบ เยอะๆหน่อย ใส่ลงไป แล้วก็วางขนมปังอีกแผ่นหนึ่งทับค่ะ แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นเป็นสามเหลี่ยมนะคะ กดลงไปก่อน ให้มันแน่นก่อน แล้วก็หั่น เป็นสามเหลี่ยม หั่นเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้แซนด์วิชสไตล์ by arraya ค่ะ นี่นะคะ แซนด์วิชน่ากินไหมคะ ได้ อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม ถ้าใครอยากรู้ว่า ทำยังไงก็เข้าไปดูใน YouTube นะคะ หรือว่า แสดงความคิดเห็นมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบในคอมเมนต์นะคะ อุ้ยหล่น ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้า มาดูกันนะคะว่าจะทำอะไรมาให้ชม บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ